เมื่อมาทานซูชิกับเหล่านักพากย์
แกไม่รอดแน่มุซัน วันนี้เราจะมากินซูชิกัน ขออิคุระหนึ่งที่ครับ
เอาปลาฮามาจิมากินสักหนึ่งชุดสิ ขอแบบอลังการอลังการเลยนะ
เอาซูชิกุ้งแช่น้ำปลามากินหน่อย
วันนี้จะมากินซูชิอะไรดีนะ
เอาแซลมอนมาจานนึงให้ฉันหน่อยสิ
ที่นี่มีเมนูเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาซาบะย่าง ปลาอิซุมิโด อกเป็ด smoke ไข่หมึกย่าง ปลาฮกเกะย่างเกลือ สามชั้นย่าง นี่แค่เมนูส่วนหนึ่งเท่านั้น ส่วนเมนูที่ฝ้ายชอบมากที่สุดก็จะเป็นแซลมอนซูชิค่ะ ที่นี่ยังมีไส้กรอกทอดสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ ร้านนี้ทานได้ไม่อั้น เป็นบุฟเฟ่ต์เริ่มต้นเพียง สามร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้น ร้าน Boruya Sushi อยู่ที่ MBK ชั้นเจ็ด เป็นร้านซูชิเปิดใหม่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีนักพากย์น่ารักน่ารักมาทานกันอีกด้วย
ปราณบุปผากระบวนท่าที่สี่ ลาก่อนนะ ยินดีต้อนรับกลับมานะคะ ที่รัก
อย่าลืมมาทานกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
อร่อยขนาดเนี้ยอย่าลืมมากันเยอะๆนะครับ